เซียงมาแวะ โอ้ หน่อยจะดึงทั่ว 2 นิ้วละ
ข้าวกำลังเกิดพี่น้อง หลังจากหว่านไปประมาณจักอาทิตย์กว่าๆ นี่ละ เริ่มป่งขึ้นมาแล้วบาดทีนี้ เหลียวเบิ่งเทิงฟ้าแปนเอิดเติดเลย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้หลังจากมืดครึ้มมาสองสามมื้อ แต่ว่าแปลกอยู่เด้ ผู้ข้าก็เลยเหลียวเบิ่งขึ้นเทิงฟ้ามันเป็นจั่งใดน่ะ คือมาเหลี่ยมตาคักเหลี่ยมตาแน่แท้มัน คือเป็นอากาศจั่งซั่น พี่น้องเบิ่ง แดดมื้อนี้เบิ่ง เบิ่ง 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 ตะเว็นอีหยังคืออันม่นลึงครึงกลมอยู่หม่องหั่นบัดทีนี้ มีโค้งตะเว็นพร้อม
นั่นล่ะครับ เพราะว่าฝนสิหนัก
ฝนสิหนักคือฝนสิแล้งบัดทีนี้
ฝนสิตกหนักแล้วครับ
ฝนสิตกหนักว่าซั่น ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า
มันมีโค้งตะเว็น เขาเอิ้นละอายออกฝน มันบ่อยู่ทางเทิง
แม่นบ่
มันสิเป็นรุ้ง คือจั่งฝนตกแล้วเนี่ย กันแดดออกมัน
อ๋อ เอา คำทำนายผู้เฒ่า ผู้เฒ่า ผู้โต ผู้เกิดก่อน
เพิ่นว่ามันสิตก
เพิ่นบอกว่าฝนสิแฮง ฝนสิตกแฮงว่าซั่น ผู้ข้าเว้านำเพิ่นเด้อ โอ้ย มันคือเป็นจั่งซี้เนาะ สภาพอากาศมื้อนี้ โอ้ย ลงท่งลงท่า พู้น ท่งพู้น เขียวคักเขียวแน่พู้นบาดทีนี้ โอ้ งามงามงามอยู่ แต่ว่าแดดพี่น้อง มีน้ำแล้วล่ะบาดทีนี้ เฮ้ย หลังจากหว่านข้าวไว้แล้ว ฝนก็ตกมาใส่ ข้าวเริ่มอ้อเยาะ อ้อเยาะ อ้อเยาะขึ้น เอ้า ท่งพุ้นคือขาวอากลากแท้เนาะ บาดนี้อยู่ไกลๆ พุ้น พาเลาะท่งจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่านี่แหล้ว ตะเว็นแม่งคือเป็นจั่งซี้ ผู้ข้าว่า ก็เลยให้เบิ่งนำซั่นเด้ พระอาทิตย์ทรงกลด เพิ่นว่าเป็นละอองฝนว่าซั่นอยู่เทิงฟ้า ฝนฟ้าฝนใหม่สิมาแฮง ให้เบิ่งขี้ฟ้าซื่อดอกพี่น้องมื้อนี้ ผู้ข้าให้เบิ่งขี้ฟ้าซื่อดอก โอ้ย เหลียวเบิ่งตะเว็นเด้ แสบตา แสบตา เราให้เบิ่งซื่อๆ ดอกมื้อนี้ ที่จริงก็บ่อยากเว้าหยังหลายดอก ผู้ข้าก็เว้าไปแล้วย้านมันบ่ถืก คือคำทำนายเพิ่นบอกว่า เพิ่นเว้าโสกันมาเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่ามันจะมีฝนใหม่ ฝนใหญ่เข้ามาว่าซั่น เอา ให้มันท่วมโลด ผู้ลางคนบอกว่า ตกก็ตกธรรมดานี่ล่ะว่าซั่น เพิ่นบอกว่า หรือมันสิแล้งบุ ผู้ข้าว่า
คือเจ้าสมัยพ่อแม่มันเป็นแล้วคุมื้อนี้
เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดปีนี้ เบิ่งอากาศที่ฟ้าก็อยู่ไกล อยู่ไกล อยู่สูง แล่นลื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 ่นอยู่
ฟ้าสูง ฟ้าสูง
มื้อนี้ฟ้าสูงแล้วล่ะ แดดแจ่มเลยมื้อนี้ เอาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ ผู้ข้าไปแล้วเด้อ พระอาทิตย์ทรงกลดวันนี้ สวัสดีครับ